ป๊าเตาตัวนี้เอาไปทำอะไร
ป๊าซื้อมาไว้สอนนักเรียน
อ่ะ
เพราะว่าเราอบเตาใหญ่ถูกไหมแต่เวลานักเรียนเขาส่วนใหญ่เขาจะมีเตานี้ป๊าไว้สอนนักเรียนเวลาอบยังไงทำยังไงจะได้มีวิธีทำแต่ป๊ารับประกันนะวิธีของป๊าเนี่ยถูกหลักถ้าใครฟังแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้เอาไปใช้ประโยชน์เลยเพราะว่าป๊าเนี่ยมีหลักการของป๊าเองแล้วป๊าเป็นเชฟที่กล้าพูดเลยว่าเตาทุกเตาอบขนมสวยหมดแต่ต้องทำตามป๊าถ้าไม่ทำตามป๊านะขนมอาจจะไม่ดีที่เขาทำเสียกันส่วนใหญ่เพราะเราไม่ได้มีมาตรการในการตั้งเตาหรือการทำเตาเนาะเดี๋ยวป๊าจะเล่าให้ฟังโอเค
เอ
แป๊บหนึ่ง ไป เอาดูดีๆนะป๊ามีมาตรการในการจัดเตาการเรื่องเตานะแล้วใครจะอบขนมให้ทำตามป๊าเลยแล้วบอกรับรองว่าขนมออกมาสวยหมดนะเพราะป๊ากล้ารับประกันเลยว่าเตาทุกยี่ห้อไม่ว่ายี่ห้อไหนถ้ามาให้ป๊าอบขนมสวยหมดทำไมป๊าพูดอย่างนี้รู้ไหม
ไม่อ่ะ
เมื่อ12 ปีที่แล้วป๊าเพิ่งเริ่มเปิดโรงเรียนนักเรียนคนไหนมีเตาให้ยกเตามาเลย
โอ้โห
ป๊าอบเตานักเรียนป๊ายังไม่เคยอบขนมเสียเลยขนมออกมาสวยหมดนะบางอันถ้ามีเยอะๆเราอบเตาใหญ่ของเราด้วยแล้วอบเตาเล็กนักเรียนด้วยออกมานะมารวมกันนักเรียนยังดูไม่ออกเลยว่าใช้เตาไหนอบแล้วลองป๊าสอนให้ถูกหลักอ่ะอันดับแรกมานี่ก่อน นะป๊าเอานี่ออกมาก่อน อ่ะเห็นอันนี้ไหม
ว่าอะไรเนี่ย
มันมีถาดดำมีตะแกรงถ้าเกิดว่าป๊าไม่สอนนะตะแกรงมันอยู่ชั้นนี้ ถ้าป๊าไม่สอนนะตะแกรงมันอยู่ชั้นนี้นักเรียนทุกคนจะอบชั้นนี้หมดเลย
เหรอ
อบขนมสารพัดขนมอ่ะอบอยู่ชั้นนี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นขนมเค้กคุกกี้ขนมปังอบชั้นนี้หมดเลยแต่ป๊าบอกเลยว่ามันผิดยังไงรู้ไหม
ยังไงอ่ะ
นี่มันห่างจากฮีตเตอร์มากเลยเห็นไหม
ใช่
ฮีตเตอร์ตัวให้ความร้อนมันห่างกันมากเลยถ้าเกิดอบแบบนี้นะขนมเค้กออกมาตูดจะขาวก้นจะขาวแล้วการเก็บรักษามันจะอยู่ได้ 3-4 วันเองราขึ้นก้นมีนักเรียนที่ไปเรียนที่อื่นมาเรียนขนมเปี๊ยะแล้วอบออกมาไปวางขายได้ 2-3 วันราขึ้นก้นป๊ารู้เลยว่าทำไมราขึ้นก้นเพราะรู้ว่าอบอยู่ชั้นนี้ตอนป๊าถามก็บอกโอเคใช่อบชั้นนี้ซึ่งมันผิดทีนี้เอาใหม่นะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปขนมทุกอย่างถ้าอบต้องอบอยู่ชั้นล่างสุดเลยถ้าใครเชื่อป๊าก็ไปทำตามป๊า นะแล้วบอกป๊าด้วยว่าดีจริงหรือเปล่าแต่ถ้าไม่เชื่อก็ตามใจวิธีของป๊าบอกเลยว่ามันถูกหลักเพราะว่าป๊าเป็นคนบอกเลยว่าเตาทุกเตาอบขนมสวยหมดตั้งแต่นี้ต่อไปดึงตะแกรงออกมา มันมีถาดดำนะเตาทุกเตามันจะมีถาดดำแล้วเอาถาดดำวางลงไปแล้วเอาตะแกรงซ้อนบนตะแกรงซ้อนบนนะแล้วเสร็จแล้วก็ยัดเข้าไปชั้นล่างสุด ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปไม่ว่าขนมอะไรก็แล้วแต่ให้อบอยู่ชั้นนี้แล้วมันมี3ชั้นขนมถ้าเราจะอบให้สวยมันอบได้แค่ชั้นเดียวสมมุติเค้กเราก็จะอบแบบนี้สมมุติขนมเค้กนะเราจะอบแบบนี้หรือจะใส่ถาดแบบนี้ก็ได้ ใส่ถาดแบบนี้แล้วอบก็ได้ ถ้าป๊าอบป๊าจะนิยมใส่ถาดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลาป๊าจะกลับถาดจะกลับง่าย
เพราะอะไรอ่ะ อ๋อแบบนี้
เข้าใจไหมหรือบางคนก็ใช้หมุนในนี่เอาก็ตามแต่ป๊าจะใช้แบบนี้ดังนั้นพวกขนมเค้กแล้วแต่ว่าบางคอร์สจะอบแบบนี้แต่บางคอร์สเราป๊าจะสอนว่ามันต้องมีแบบว่าลองถาดเคยเห็นป๊าสอนว่าขนมต้องลองถาดไหมเวลาอบลองถาดสมมุติเป็นคุกกี้วันนี้เราสอนคุกกี้อ่ะสอนคุกกี้อบยังไงอบแบบลองถาดก็คือเอาถาดไปคว่ำไว้
ใช่
เอาถาดไปคว่ำไว้แต่มันไปคว่ำอยู่บนตะแกรงนะเข้าใจไหมแล้วเสร็จแล้วสมมุตินี่เป็นถาดคุกกี้ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ป๊าเรียกมันว่าอบแบบรองถาดทำไมต้องรองถาดรู้ไหม
กันตูดมันดำ
กันก้นมันดำแล้วก้นมันออกมาถ้าใครอบตามป๊านะก้นจะสวยเลยจริงๆแล้วป๊าพูดเนี่ยว่าอบแล้วรองถาดหรือไม่รองถาดรู้ไหมว่ามีนักเรียนไม่ใช่นักเรียนเรานะ
อ่ะ
มีคนที่เป็น FC ป๊าเนี่ยส่งมาขอบคุณป๊าเยอะมากเลยบอกว่าตั้งแต่อบคุกกี้มาตูดจะดำตลอดเลยป๊าสอนว่าให้ลองก้นให้ลองถาดตั้งแต่นี้ต่อไปอบขนมมาไม่มีการตูดดำเลยสวยหมดเลยก้นสวยแล้วก็ขอบคุณป๊ามาถ้าใครอยากรู้และอยากทำจริงๆให้ทำตามป๊านี่วันนี้ถ้าเป็นขนมปังแล้วก็อบรองถาดเหมือนกันนะแต่บางคอร์สมันไม่รองถาดสมมุติทอดคอร์สไหนไม่รองถาดก็คือสมมุตินี่แยมโลใส่แบบไม่รองถาดก็คืออบแบบนี้เลย เค้กไม่รองถาดแยมโลไม่รองถาดถ้าเป็นครัวซองมีขนมปังมีคุกกี้ส่วนใหญ่จะรองถาดคัพเค้กก็รองถาดอบออกมาขนมมันจะสวยกว่านะใครเชื่อป๊าให้ทำตามป๊าลองดูว่ามันดีขึ้นจริงไหมตั้งแต่นี้เป็นต้นไปป๊าจะสอนว่า 1. เตาทุกเตาอบขนมสวยหมด 2. อบขอให้อบชั้นล่างสุด 3. ถ้ามันมีฟังก์ชันพัดลมให้ปิดซะขนมทุกอย่างห้ามอบด้วยพัดลมถ้าใครไม่เชื่ออบพัดลมมันจะทำให้ขนมแห้งแต่ถ้ามันอนุโลมให้ได้ก็คืออบครัวซองกับคุกกี้สามารถจะใช้พัดลมได้เพราะครัวซองเปลือกต้องกรอบข้างในนุ่มถูกไหมสามารถใช้ได้แล้วคุกกี้มันต้องกรอบทั้งหมดมันก็อนุโลมให้ใช้พัดลมได้แต่ถ้าเป็นขนมเค้กขนมปังขนมอะไรก็แล้วแต่ป๊าจะอบไม่ใช้ฟังก์ชันพัดลมเลยเข้าใจไหมอาจจะพูดให้ฟังที่ป๊าให้มาอบอยู่ชั้นล่างเนี่ยเพราะว่ามันมีคุณภาพระหว่างขนมแต่ถ้าบางคนเนี่ยที่เขาบอกว่าขนมอะไรนะมากะลองทำยากรู้ไหมมากะลองป๊าสอนโหไม่รู้ละเป็นพันเป็นหมื่นเม็ดไหมยังไม่เคยเสียสักเม็ดเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรอ่ะ
เราอบอยู่ชั้นล่างสุดถ้าเกิดมากะลองมาอบอยู่ชั้นกลางเอาตะแกรงมาไว้นี่แล้วมาอบอยู่ชั้นนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมมากะลองสุก
หน้ามัน
แต่ก้นมากระลองคือตูดมันน่ะไม่สุกแล้วเวลาเอาออกมาทิ้งไว้จนมันเย็นเย็นเสร็จเวลาแกะตูดติดกระดาษแล้วก็บอกว่ามันทำยากจริงๆไม่ใช่ถ้าเรามาอบอยู่ชั้นเนี่ยมันจะสุกสมบูรณ์แบบตูดมันก็จะสุกเวลาแกะออกมามันจะร่อนออกมาจากกระดาษมันจะใช้ได้ดังนั้นป๊าบอกเลยว่าวิธีการทำเตาให้ทำแบบป๊าก็คืออบชั้นล่างสุดห้ามใช้พัดลมอบนะแล้วก็เวลาอบห้ามตั้งเวลาถ้าถามว่าเอ้ยป๊าแล้วไม่ตั้งเวลาเราจะรู้ได้ไหมว่ามันสุกมันมีวิธีการดูคุกกี้สุกดูยังไง
ไอ้สีข้างในมันสีมันจะขึ้นแล้วก็กลับฐาน
เวลากลับถาดเนี่ยทำไมต้องกลับถาดรู้ไหมกลับถาดเพราะเหตุว่าเตาแต่ละเตามันร้อนไม่เท่ากันข้างในมันจะร้อนมากกว่าข้างนอกเราจำเป็นต้องกลับจากข้างนอกให้เขาไปอยู่ข้างในแล้วข้างในออกมาข้างนอกเพื่อให้มันสุกเท่ากันทั้งถาด
ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าวิธีการกลับถาดกลับตอนไหนก็กลับตอนที่มันเริ่มข้างในมันเริ่มสีนิดๆนึงเราก็กลับเข้าใจไหมแต่คุกกี้สุกดูยังไงก็คือดูสีมันสุกตั้งแต่สีอ่อนๆแล้วแต่เราต้องอบให้มันเป็นสีทองขนมทุกอย่างอบให้มันเป็นสีทองทั้งหมดเลยถ้าสีทองแล้วมันไม่สุกสมมุติมันเป็นสีทองแล้วออกมาเราเดาดูว่าขนมนี้มันไม่สุกทำยังไงรู้ไหม
ทำยังไงอ่ะ
สมมุติเราใช้ไฟอยู่180แล้วเราดูขนมเป็นสีทองปุ๊บเราเอาออกมาแล้วมันไม่สุกแสดงว่าเตาที่เราใช้เนี่ย180เนี่ยมันแรงเกินไปเราก็แก้ซะเป็น160หรือ170ครั้งหน้ามันก็จะสุกแต่เราดูสีเหมือนกันทำไมป๊าให้อบขนมให้ดูสีดูไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราอบขนมเป็นสีทองวันนี้ก็เป็นสีทองพรุ่งนี้ก็เป็นสีทองมะรืนก็เป็นสีทองดังนั้นเราจะมีมาตรฐานในการทำขนมทุกวันขนมเราจะสวยหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ดูสีมันเราใช้จับเวลาอบซึ่งมันผิดป๊าบอกเลยว่าการอบขนมแล้วจับเวลาเป็นเรื่องที่ผิดถ้าผิดมันผิดยังไงถ้าเกิดว่าระหว่างที่เราอบวันนี้นะฝนมันตกอยู่รู้ไหมมันจะสุกช้ากว่าวันที่ไม่มีฝนเข้าใจไหมดังนั้นอบขนมมามันจะไม่สวยทุกวันแต่ถ้าเกิดเราดูสีมันมันจะสวยทุกวันเข้าใจตามนี้นะแล้วทีนี้เรื่องการอบนะสอนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการอบไฟห้ามใช้พัดลมแล้วอบชั้นล่างสุดการตั้งเตาล่ะจะตั้งยังไงถ้านักเรียนมาโรงเรียนนี้ป๊าจะสอนหมดเลยว่าตั้งเตาอบยังไงเมื่อไหร่ถึงจะเอาหนมเข้าเตาเมื่อความร้อนมันมาถึงเราก็เอาหนมเข้าเตาทำยังไงสมมุติวันนี้เราใช้ความร้อน160เราก็ตั้งไว้160อันนี้ฟังก์ชันบนล่าง160บนล่างรู้ไหมว่าตั้งถ้า160มันตั้งเวลากี่นาที
กี่นาทีอ่ะ
เราตัดศูนย์ไปมันจะเหลือ16นาที
อ่ะ
เราก็จับเราก็ตั้งเวลาเลย timer หมุนไปเลย16นาทีถ้ามันร้องติ้งแสดงว่าความร้อนมันมาถึงแล้วอันที่มันซื้อมาชอบมาหิ้วมาห้อยไว้ในเตาไม่ต้องซื้อมาก็ได้ถ้ามันร้องติ้งปุ๊บแสดงว่าความร้อนถึง160แล้วเอาหนมเข้าไปเลยเข้าใจไหม แล้วก็ดูสีมันเหมือนเดิมถ้าถามว่าอ้าวป๊าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสีมันข้างในมันขึ้นแล้วอะป๊าบอกแล้วว่าเวลาอบขนมมันเปิดดูได้ใครเขาไม่เปิดเรื่องของเขาเปิดดูได้ขนมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเค้กขนมปังหรือจะเป็นแยมโรหรือจะเป็นอะไรเราเปิดดูได้หมดเปิดดูเพียงแต่อย่าไปดึงมันออกมาเท่านั้นเองถ้าสมมุติว่าเราอบคุกกี้เราจะต้องกลับถาดถูกไหม
ใช่
กลับถาดปุ๊บข้างในมันจะสีเริ่มขึ้นสีปุ๊บเราจะต้องกลับถาดแล้วแล้วก็เปิดดูเฉพาะข้างในมันถ้ามันยังไม่ขึ้นสีแล้วก็ปิดไว้อย่างเก่าถ้าเราดูปุ๊บมันขึ้นสีอ้าวดึงออกมาเลยกลับถาดเข้าใจไหมกลับถาดเสร็จแล้วเราก็ปิดไว้อย่างเก่าอ้าวแล้วป๊าแล้วเมื่อไหร่มันจะสุกล่ะเมื่อสีมันสวยนั่นแหละมันสุกแล้วทำยังไงล่ะก็เปิดดูสิ เข้าใจไหมง่ายจะตายอบขนมง่ายมันไม่ยากอย่างที่คุณคิดทุกวันนี้เราอบขนมไม่สวยเพราะเราไปยึดถือในสิ่งที่มันผิดป๊าบอกเลยว่าทุกคนถ้าเป็นเชฟโรงแรมนะไม่มีการตั้งเวลาอบขนมเชฟโรงแรมจะไม่รู้ว่าอบกี่นาทีแต่เขาดูรู้ว่าเค้กสุกดูยังไงขนมปังสุกดูยังไงคุกกี้สุกดูยังไงเขารู้หมดแล้วเขาไม่ใช่งานน้อยๆนะไม่ใช่เขาตีคุกกี้เสร็จไปใส่เตาแล้วเขาก็ยืนมองอย่างนี้ไม่ได้นะงานมันเยอะเข้าใจไหมเวลาเขาเอาขนมคุกกี้เข้าเตาปุ๊บเขาต้องไปทำเค้กไปทำอย่างอื่นแล้วเสร็จแล้วเขามาถึงเขาเดินมาถึงสมมุติเตาอยู่นี่เขาก็จะเปิดดูสีได้ยังไม่ได้ก็ปิดไปไปทำงานต่อเดี๋ยวมาอีกแล้วเดี๋ยวมาอีกแล้วมาเปิดดูโอ้สีมันใช้ได้แล้วกลับถาด
อืม
เข้าใจยังแล้วมาอีกทีนึงโอ้มันสุกแล้วเอาออกเข้าใจไหมไม่ใช่เขามายืนเฝ้าดูเรื่องว่าคุกกี้มันสุกหรือยังไม่ใช่แล้วทุกครั้งที่เขามาเนี่ยเขาไม่มีการจับเวลาเชฟโรงแรมทุกคนไม่มีการจับเวลาเขามาดูทุกครั้งเขาต้องเปิดเตาดูป๊าบอกเลยว่าถ้าใครเปิดเตาแล้วหนมเสียนะก็ถือว่าเตาคุณไม่ดีแล้วคุณเปิดแรงเกินไปหรือไม่งั้นคุณก็ปล่อยมันอย่างนี้ เข้าใจยัง มันก็เลยเสียแต่แค่เราถ้าเราปล่อยนิ่มๆแล้วปล่อยนิ่มๆมันก็ไม่เสียจำไว้ทุกครั้งทุกครั้งเวลาสอนให้เอาไปใช้แล้วก็จำไว้ว่าป๊าสอนยังไงแล้วไม่ใช่จำของป๊าครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ไปจำของคนอื่นครึ่งหนึ่งนะทีนี้อบมามันจะพากันพังเลยนะจะบอกให้ถ้าใครยึดถือป๊าแล้วเอาวิธีของป๊าไปทำเลยถ้าสมมุติทำไมป๊าบอกว่าอบคุกกี้ใช้ไฟ160แล้วตั้งเวลาล่วงหน้า16นาทีคือตัดศูนย์ทิ้งไปขนมไม่เสียแล้วถ้าเกิดเป็นแยมโลล่ะแยมโลใช้ไฟ210จะตั้งล่วงหน้ากี่นาที
ใช่ 21 นาที
ตัดศูนย์ทิ้งไปก็คือ21นาที
ใช่
ดังนั้นแยมโลอบออกมามันจะสวยเพราะอะไรบางคนอบแยมโลตั้งเวลาล่วงหน้า15นาทีความร้อนยังมาไม่ถึงแล้วก็ไปอบขนมมันก็ด้านออกมาม้วนก็แตกเข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดคุณตั้ง21นาทีความร้อนมันมาถึงแล้วคุณค่อยเอาขนมแยมโลเข้าไปมันจะฟูขึ้นมาอย่างที่เราต้องการเลยเข้าใจไหมทีนี้ม้วนก็จะไม่แตกแล้วที่จริงแล้วขนมเนี่ยมันมีวิธีการของมัน เราต้องจำไว้ว่าขนมเราอบไฟเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่ก็ตัดศูนย์ทิ้งไปเอาตามนั้นแล้วถ้าเกิดว่า ป๊าบอกอาจารย์ป๊าบอกว่าเราไม่มีการตั้งเวลาอบว่ามันอบกี่นาทีใช้ดูเอาทุกอย่างเลยมันมีวิธีดูอย่างเค้กสุกดูยังไงมันร่อนออกจากพิมพ์หน้ามันดิ้งๆเอแคร์สุกดูยังไงเอแคร์สุกก็ดูที่มันบีบเข้าไปจับมันบีบเปิดมานี่เปิดมาแล้วก็เอามือเข้าไปจับบีบตัวมันถ้าตัวมันแข็งแสดงว่ามันสุกแล้วถ้าถามว่าอ้าวแข็งแล้วเอแคร์มันไม่แข็งโป๊กเหรอเดี๋ยวมันนิ่มเองถ้าสูตรมันดีเดี๋ยวมันนิ่มเองเข้าใจไหมแต่เราดูไม่ให้มันยุบถ้ามันยังนิ่มๆอยู่เอาออกมามันยุบหมดเข้าใจยังอ้าวแล้วทีนี้มาก็ลองดูไงอาจารย์มาก็ลองก็ดูง่ายๆก็จับฝามันโยกจับฝามันโยกถ้าฝามันโยกไปโยกมาแสดงว่ามันยังไม่สุกถ้าเราจับไปโยกมันแล้วมันไม่เคลื่อนก็แสดงว่ามันสุกแล้วเอาออกมาซะตั้งแต่นี้ต่อไปคนจะอบขนม มีประสิทธิภาพนะถ้าฟังป๊าถ้าสมมุติว่าเวลาป๊าอบของเนี่ยป๊าจะเร่งไปเลยจะตั้ง timer ไปเลย1ชั่วโมง60นาทีไปเลยเพื่ออะไรรู้ไหม
เพื่ออะไรอ่ะ
เผื่อไว้ก่อนเผื่อเตามันตัดเพราะเราอบขนมหลายถาดถูกไหมแล้วเราก็ดูสีเอาเราไม่จำเป็นต้องไปตั้ง20นาที30นาทีเหมือนคนอื่นเขาเราดูสีเอาสีสุกเราก็ดึงออกมาแล้วมันเหลือเวลาอีก30นาทีทำยังไงล่ะแล้วก็แค่ดึงปลั๊กออกไอ้นี่มันเป็นลานเดี๋ยวมันเดินกลับมันเอง
อืม
อย่าไปหมุนมันเดี๋ยวมันพังถ้าลานพังเตานี้พังเลยป๊าสอนหมดแล้วนะจำไว้นะถ้าเกิดว่าเอาไปใช้แล้วถ้ามันดียังไงก็ชมป๊าหน่อย
อืม
ถ้ามันไม่ดียังไงบอกมาได้คุณอาจจะทำอะไรที่มันผิดหลักการเข้าใจไหม โอเควันนี้ป๊าก็จบแค่นี้นานไหมเนี่ยก็ถือว่านานเนี่ยประสบผลสำเร็จทำคลิปนี้เพื่อให้คนอบขนมจะได้สวยมีเยอะที่ป๊าต้องสอนเวลานักเรียนที่มาเนี่ยนักเรียนที่มาโรงเรียนนี้นะตอนเช้าถ้าป๊าลงมาสอนปุ๊บป๊าจะถามอะไรรู้ไหม
ทำอะไรอ่ะ
ป๊าจะถามว่าคุณมีเตาแบบไหน
อืม
แล้วป๊าก็จะสอนวิธีอบแบบเตาที่นักเรียนมีอยู่ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ถ้าจะทำการค้าค่อยไปซื้อเตาใหญ่ๆเข้าใจไหมแล้วนักเรียนมาป๊าก็จะถามว่าคุณมีเครื่องแบบไหนคุณมีเครื่องแบบไหนป๊าก็จะสอนตามที่นักเรียนมีเครื่องแบบนั้นเหมือนการตีไข่นะถ้าเป็นเครื่องของป๊าเนี่ยมันใช้เวลา4นาทีเอง5นาทีใช้ได้แต่ถ้าเป็นเครื่องยี่ห้อดังๆมันไม่ใช่5นาทีใช้ได้นะมันจะอยู่ประมาณ8นาที9นาทีถึงจะขึ้นมาแล้วมันขึ้นก็สู้เครื่องป๊าไม่ได้ด้วยอ้าวแล้วถ้าเป็นมือจี้ล่ะป๊าเคยบอกนักเรียนเนี่ยนักเรียนเขาไลน์มาบอกถ่ายวิดีโอมาว่าพออย่างป๊าบอกยังไม่พอยังไม่พอรู้ไหมสรุปเขาตีกี่นาที
เกเร
เกือบครึ่งชั่วโมง
โอ้โห
มันมีเครื่องบางอย่างเกือบครึ่งชั่วโมงพอดีป๊าว่างป๊าดูให้เขา ว่ามันได้หรือยังแล้วป๊าก็บอกได้แล้วเขาก็ใส่พิมพ์แต่มันจะสูงคือสู้เครื่องป๊าไม่ได้ดังนั้นจะบอกให้เลยว่านักเรียนที่มาเรียนเนี่ยจะมีประสิทธิภาพทุกคนเพราะว่าป๊าสอนว่าเตาแบบไหนจะอบยังไงเครื่องแบบไหนจะตียังไงถ้าถามว่าถ้าป๊าไปใช้เครื่องคนอื่นล่ะป๊าก็เคยมีนักเรียนบางคนเอาเครื่องมาป๊าก็รู้ไหมตีไปแส้หักไปก็มี
โห
แล้วนักเรียนอ่ะไปออกนะแล้วก็กลับมาตีเชื่อไหมว่าเค้กมันยังไม่เสียเลย
เออ
นักเรียนเนี่ยเป็นผู้อำนวยการสถาบันด้วยนะ เขามาเรียนเนี่ยเขาบอกอาจารย์นี่เหลือเชื่อจริงๆว่าตีแล้วเครื่องมันหักผมไปออกมายังได้อยู่เลยจริงๆมันเป็นเรื่องจริงนะป๊าไม่ได้โม้โอเคป๊าก็จบแค่นี้ถือว่าเยี่ยมแล้ววันนี้จำคำป๊าไว้นะอย่าไปตั้งเวลาอบโอเคนะทุกคนโอเคสวัสดี
อืม